สวัสดีครับเอกกี้ผม Fixstation ดุสิตนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาสาธิตการย้ายเซ็นเซอร์นะครับ ของอพวก บนแพรลำโพงนะครับของ iPhone พวกปลอกสองชั้นนะครับ ตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปก็ผมก็ใช้วิธีนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นแพรแพรเดิมที่ ที่มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะมาจากการย้าย อันนี้ของเดิม เวลาออกนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิหัวแร้งที่ สี่ร้อย องศาโดยประมาณ หยอดปลั๊กเข้าไป ปั๊บ นิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะนะครับ ให้มีตะกั่วติดที่ปลายหัวแร้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ตะกั่วมันเป็นเงาก่อน อ่ะนี่อย่างนี้นะ ให้มีตะกั่วติดที่ปลายหัวแร้ง แนบ จับตัวเซ็นเซอร์ไว้ ปั๊บ เอาปะเอาปลายหัวแร้งที่มีตะกั่วติดนะครับ แปะด้านหลัง เรียบร้อย ออก อ่ะ นี้มาใส่อันใหม่ อันที่มันไม่เคยแกะก็คือจะเป็นประมาณแบบนี้ มันเป็นแค่กาวสองหน้าเฉยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ส่วนตรงนี้คือเอา แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยอดนะครับ ให้เพื่อจะเพื่อจะเราจะกางมันออก ถ้าของใหม่มามันจะตรงตรงนี้มันจะติด มันจะติดกาวสองหน้า มันจะ ค่อนข้างเหนียวหน่อย ก็ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยดเข้าไปครับ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลต่อพวกเซ็นเซอร์นะ ปรับแล้วก็กางออก ฝับนะกางออกเป็นแบบนี้ เพื่อให้เซ็นเซอร์นี้หลบออกไป ปั๊บ เหมือนเดิมครับ ฟักหยดเข้าไป เอาตะกั่วให้มาติดที่ปลายหัวแร้ง แบบนี้นะ แล้วก็แปะไปที่ด้านหลัง ปั๊บ เรียบร้อย จากนั้นปรับหัวแร้งมาที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะ ซับตะกั่วออก เรียบร้อย คัตเติ้ลบัต จุ่มน้ำยาล้างบอร์ดมา ปับอ่ะเราเซ็นเซอร์ตัวที่ เป็นตัวหลักเอามาบอลขาครับ นี่ก็เอาหัวแรงสองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบเป็นตัวดูดตะกั่ว อย่าใช้มากกว่านั้นนะความร้อน ทำความสะอาด อุ้ย ตรงนี้ เอ่ออันนี้ผมใช้คูอีซี่คลีนนะทำความสะอาดไอ้ ตรงเซ็นเซอร์เนี่ย ถ้าเป็นน้ำยาอื่นอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะ มาบอลขา บอลขาผมก็ใช้ตะกั่ว ตะกั่วเงินร้อยเก้าสิบนะครับร้อยเก้าสิบองศา นี่หน่อย ปับปับปับวางแปะปับ ปาด ตะกั่วมันมีมันมีเป็นก้อนๆอยู่มันเลยตอนเราปาดทิ้งเลย ล้น อ่ะอย่างนี้ก็ได้ จับจับจับกด เป่าด้วยความร้อนสองร้อยหกสิบนะครับสองร้อยหกสิบองศา ว่าง ลงฟักไปที่แพรนิดหน่อย เซนเซอร์จะต้องหันหัวลงนะครับเซนเซอร์ที่เป็นรูปเอ่อเป็นไอ้ขาวขุ่นๆอ่ะหันหัวลง วางให้มันเอียงๆนิดหน่อยนะครับอย่าอย่าเพิ่งให้มันตรงไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นตอนที่ เอ่อตอนที่มันขยับเข้าแล้วก็ปรับความร้อนมาที่ความร้อนหัวแรงมาที่สี่ร้อยองศาเหมือนเดิม เอามา พอกตะกั่วให้ติดให้ติดที่ปลายหัวแรงแบบนี้ แปะที่ด้านหลัง ปั๊บเท่านี้ เรียบร้อย ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ ขอแค่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ channel ผม ให้คลิปผมเท่านั้นก็มีความสุขมากแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ